สวัสดีค่ะ เมื่อมีเวลาว่างแม่แหม่มก็จะชอบมานั่งอ่านหนังสือ เพราะว่าทำให้เรามีสมาธิจดจ่อแล้วก็ผ่อนคลายความเครียด พี่เดียวก็ตามมาถามแม่แหม่มอีกเหมือนเดิมค่ะ คงอยากมานั่งข้างๆ เรียกถามว่าแม่แหม่มอ่านอะไรนะ ยิ้มหวานเลยพี่เดียว ถ้าเราได้อยู่กับน้องหมาแล้วจะรู้ว่าเขาจะคอยเป็นห่วง เขาจะคอยตามเราทุกฝีก้าว ไม่ว่าจะเราจะอยู่ส่วนไหนของบ้านเขาก็ตามมาอ้อนนะคะ ดูเขาเอาหน้ามาสะกิดเราให้เรากอดทั้งพี่เดียวทั้งพี่ใบหม่อนต่างก็ขี้อ้อนทั้งคู่ เขาอยากได้ความรักและความเอาใจใส่จากเรา เวลาที่แม่แหม่มแอบไปนั่งอีกในห้องเขาก็ตามมาอีกแล้วค่ะ พวกเขาน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย พวกเขาไม่รู้ว่าบางทีที่เราจดจ้องมีสมาธิกับหนังสือ ไม่ใช่เพราะว่าแม่ไม่สนใจนะ เด็กๆ เด็กๆจะคอยเดินตามมาอ้อนถึงที่ค่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเล่นกับเด็กๆก่อนนะคะ จริงๆแล้วแม่แหม่มอาจจะอ่านทุกวันก่อนนอนกลางคืน เพราะว่าถ้าอ่านเวลากลางวันอยู่ชั้นล่างจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ พากันมาลุมมาตุ้มมาหาแม่ทั้งสองตัวเลย ความรักที่เขาแสดงออกให้เราเห็นนั้น มันช่างใสซื่อจริงๆค่ะ มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าบางทีบางเรื่องเราก็ปล่อยวางมันไปบ้างนะคะ ถึงโลกนี้จะมีคนไม่ชอบเราหรือชอบเราบ้าง เราก็เลือกเอาแต่สิ่งดีๆนะ เลือกรักคนที่เขารักเรา เลือกทำดีกับคนที่เขาทำดีกับเรา ใครเขาไม่สนใจไม่แคร์เราก็ปล่อยเขาไปนะคะ หันกลับมาใส่ใจน้องๆที่บ้านดีกว่านะดูนะคะคาบรองเท้ามาฝากแม่ แม่แหม่มและครอบครัวอยากจะให้กำลังใจทุกท่าน บางที บางวันไม่เป็นดั่งใจเรา เราควบคุมทุกอย่างไม่ได้นะคะ สิ่งไหนที่ควรปล่อยวางก็ปล่อยวางนะ แล้วหันมามีความสุขกับสิ่งที่เขาเห็นคุณค่าของเราดีกว่า มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ อยู่กับคนที่มี mindset ที่ดี มีแต่พลังบวกให้เรา บางทีการกลับมาบ้านมาพักผ่อนในตอนเลิกงาน ก็เป็นเหมือนการชาร์จพลังงานบวกให้เราทำให้เรามีแรงสู้ต่อไปใช่ไหมคะ ทุกที่ที่เราไป ทุกที่ที่เรานั่ง คนที่เรารักหรือน้องหมาที่เรารักเขาจะคอยตามเราอยู่เสมอ หันมาใส่ใจเอาใจใส่เขาดูแลเขาให้มากขึ้นดีกว่านะ อย่างพี่ดาวสามขาที่แต่ก่อนน้องอ้อนไม่เป็นนะคะ ดูทุกวันนี้น้องอ้อนเก่งกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ จากน้องหมาจรที่ไร้บ้านแล้วโดนรถชนต้องใช้ชีวิตทุกข์ทรมานกว่าจะมีวันนี้ เพราะฉะนั้นทุกท่านสู้ต่อไปนะคะ แม่แหม่มเป็นกำลังใจให้วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ